จะทำยังไงกันดีล่ะครับผู้กองเรื่องเสือภูน่ะ
เฮ้ยจ่าผมก็ยอมรับนะว่าเสือภูเนี่ยมีส่วนช่วยให้คดีฉ้อโกงในหลายๆคดีถูกปิดไปได้ แต่การที่เขาตั้งศาลเตี้ยขึ้นมาเองแบบนั้นยังไงมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดี ฉันขอภาวนาว่าขออย่าให้เป็นคนเดียวกับแกเลยว่ะเพื่อนไอ้ภูชนะ
พี่เสือภูสรุปว่างานต่อไปที่เราจะทำก็คือร้านกาแฟหรือร้านคาเฟ่ในเมืองสินะ
ถูกต้องแล้ว นายอนันต์เจ้าของร้านนั้นเคยโกงเงินพ่อฉันไปหลายแสน ถึงได้ดิบได้ดีเปิดร้านใหญ่โต ถึงเวลาชำระแค้นแล้ว แต่ว่าฉันจะไม่ได้ไปเอาแค่เงินหรอกนะ
วันนี้ออนอลินลูกสาวพ่อก็ขยันอีกแล้วนะ
ค่ะพ่อมีกิจการของตัวเองก็ถือว่าโชคดีกว่าคนอื่น แบบนี้ก็ต้องตั้งใจหน่อยละค่ะ
จ้าแบบนี้พ่อคงต้องให้ค่าแรงเพิ่มซะแล้ว
<laughs> แต่แค่นี้ก็พอแล้วล่ะค่ะพ่อ
น้องคะ ขออเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับคุณลูกค้ารอสักครู่นะ
พีระเธอไปพักเถอะ เดี๋ยวลินน่ะจะคอยดูลูกค้าให้เองนะ
ไม่เป็นไรจ้ะลินพีระน่ะไม่อยากให้แฟนตัวเองต้องเหนื่อยหรอกนะ
<laughs> นายอนันต์โกงเงินเข้ามาแล้วก็มาเปิดร้านใหญ่โต ช่างมีความสุขกันจังนะ
คุณพระนั่นเสือภูชนะที่เขาลือกันนี่
เดี๋ยวนะไอ้โจรนี่มันจะมาปล้นแค่เศรษฐีที่ชอบโกงเงินเขามาไม่ใช่เหรอ
นี่หรือว่าคุณพ่อ
เมื่อกี้เป็นแค่การขู่เท่านั้น แต่ต่อไปจะเป็นของจริง ถ้าแกไม่ส่งเงินทั้งหมดและผู้หญิงคนนั้นมา
ฝันไปเถอะไอ้โจร
หยุดก่อนเสือภูชนะนี่หมายความว่าคุณคือลูกของคุณอิทธิงั้นเหรอ
โอ้ยแกหยุดนะ
ใช่ นายอนันต์และฉันก็จะมาทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้โจร500
ถ้าเธอไม่อยากให้พ่อกับแฟนของเธอเป็นอะไรก็หุบปาก
เสือภูอยากได้เงินก็เอาไปแต่อย่าพายายลินไป
ไม่นะออนอลิน กลับมานะไอ้พวกสารเลว
คุณตื่นเถอะค่ะ ที่นี่ เอ๊ะ ฉันโดนโจรจับมานี่ คุณตกใจจนเป็นลมนะคะ แล้วเธอเป็นใคร ฉันน่ะ คือแม่บ้านของที่นี่ค่ะ ฟื้นแล้วก็รีบๆลุกขึ้นมาแต่งตัวเถอะนะคะ จะให้ฉันแต่งตัวทำไม ก็งานพิธีแต่งงานของคุณกับคุณภูชนะในคืนนี้ไงล่ะคะ ไม่นะ ฉันไม่แต่งงานกับไอ้โจรนั่นเด็ดขาด เสียใจด้วยค่ะ ในเมื่อคุณก้าวมาที่นี่แล้ว คุณปฏิเสธไม่ได้ เอาละค่ะเรียบร้อย อยู่ในชุดเจ้าสาวแล้ว คุณดูดีมากๆเลย เตรียมตัวลงไปข้างล่างกันเถอะค่ะ นี่ฉันต้องแต่งงานกับไอ้โจรนั่นจริงๆหรอ แล้วคุณพ่อฉันไปโกงเงินพ่อเขามาจริงๆด้วยงั้นหรอ คุณภูชนะน่ะ เธอไม่ถูกใจผู้หญิงคนไหนง่ายๆหรอกนะคะ คุณน่ะ ถือว่าโชคดี บ้านช่องเรือนหอที่ใหญ่โตเนี่ย ก็ถือว่าเป็นของคุณไปด้วย อุ๊ยตายเร็วจริง เดินลงมาแป๊บๆนี่มืดแล้วเหรอเนี่ย สวยไหมล่ะคะ นั่นน่ะ คุณภูเธอเตรียมเอาไว้ให้เลยนะ นายโจร500นายคงจะอัปลักษณ์มากสินะ ถึงต้องใส่หน้ากากเอาไว้ตลอดน่ะ <laughs> ปากดีแบบนี้สิ ถึงจะเหมาะสมที่จะมาเป็นนายหญิงของที่นี่ พาเธอมาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ หมดหน้าที่ของน้าแล้ว
ยินดีด้วยครับพี่เสือภูชนะ ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่
โจรสารเลวปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ เงียบหน้ามันหนวกหู เวลาผ่านมาเป็นอาทิตย์ ฉันอยู่ที่นี่ในฐานะภรรยาของนายเสือภูชนะ คุณออนอลิน ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ลงไปทานข้าวกับคุณภูเธอด้วยนะคะ ฉันรู้แล้ว เดี๋ยวฉันลงไป อรุณสวัสดิ์ครับ คุณภรรยา ยังไม่ชินกับที่นี่อีกเหรอ น่าน้อยใจจัง ผมน่ะก็ดีกับคุณทุกอย่าง ไม่ได้ป่าเถื่อน หรือใจร้ายอะไรกับคุณเลย ใช่ คุณดีกับฉัน แต่จะดีกว่านี้ถ้าคุณให้อิสระฉัน ออนอลิน แบบนั้นจะได้ยังไงล่ะ คุณก็หนีไปนะสิ แค่นี้ก็น่าจะชดใช้พอแล้วไม่ใช่หรอ กับสิ่งที่พ่อฉันโกงพ่อคุณไป ไม่ มันไม่พอหรอก คุณต้องอยู่กับผมทั้งชีวิต ฮะ ฉันคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าคุณต้องพูดแบบนี้ หลังจากนั้นสิ่งที่ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้น มันก็เกิด เพราะว่าฉันตั้งท้องกับเขา โห หิ่งห้อย ที่นี่สวยจัง จริงสิ แทนที่คุณจะออกไปปล้น กลับพาฉันมาเที่ยว คุณกินอะไรผิดหรือเปล่า ไม่ ผมมีสติดีทุกอย่าง และนี่ก็คือของขวัญที่คุณมีลูกให้กับผม ตอนนี้คุณคือแม่ของลูกผม ผมไว้วางใจคุณ ดังนั้นจะไม่มีหน้ากากนี้อีกต่อไป เอ๊ะ คุณ ให้ตายเถอะ ฉันแต่งงานกับเขามาตั้งหลายเดือน เพิ่งเห็นหน้าสามีตัวเองก็วันนี้ ขอบคุณนะ ยุ่งละสิ ใครก็ได้ไปบอกพี่ภูที
ตำรวจรู้จักที่นี่ได้ยังไง
พวกนายคงเป็นลูกสมุนของเขา เสือภูอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เอ๊ะ นั่น ตำรวจ
เอาล่ะ ผมเตรียมตัวเอาไว้แล้ว ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ไม่ต้องห่วงนะ ผมกลับใจแล้ว เพื่อคุณกับลูก ผมจะไม่ต่อสู้อะไรกับพวกเขา ผมน่ะแค้นใจที่พ่อโดนโกงมาตั้งแต่เด็ก ถึงได้ผันตัวเองมาเป็นโจรที่ชอบปล้นเฉพาะคนรวยที่ชอบโกงคนอื่น คุณเป็นอิสระแล้ว ออนอลิน ผมรักคุณเสมอ
ไม่ อย่าพูดเหมือนจากลากันแบบนี้ ฉันจะรอคุณ
อย่ารอผมเลย บางทีผมอาจจะติดคุกตลอดชีวิต ดูแลตัวเองกับลูกดีๆ ผมขอโทษนะ
เป็นนายจริงๆซะด้วย ผู้ชนะ
เออ ข้าเองแหละ ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อนว่ะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนนะเพื่อนมีอยากจะเชื่อว่าที่แกโม้เอาไว้ตั้งแต่เด็กว่าถ้าฉันเป็นตำรวจแกจะเป็นโจรมันจะเป็นเรื่องจริง ออนอลิน ลูกหลุดพ้นจากมันมาได้แล้วทำไมลูกดูไม่ดีใจเลย
ลิน ถ้าเป็นเรื่องเด็กในท้อง พีระจะรับผิดชอบเอง แล้วก็ไม่แคร์ด้วยว่าลินจะเป็นยังไง ยังรักลินอยู่เสมอนะ
ขอบใจนะ พีระ แต่ว่าลินจะรอเขา
อย่าบอกนะลินว่าลินรักมันน่ะ
ใช่ เขาไม่ใช่คนร้ายกาจหรอกนะ ฉันอยู่กับเขามาฉันรู้ ฉันรักเขา เขาคือพ่อของลูกฉัน สำหรับคำว่ารอคอย แค่เพียง1 วินาที ก็ถือว่านานเหลือเกินแล้ว แค่เพียงเศษนาทีก็ยังนานสำหรับคนที่รอเสมอ แต่ถ้ามันเป็นการรอเพราะรักล่ะ
แม่คะ พ่อจะมาที่นี่จริงๆหรอ
จ้ะ
ออนอลิน ผมกลับมาแล้ว
ผู้ชนะ ฉันคิดถึงคุณ
ผมเองก็คิดถึงคุณเหมือนกัน แล้วก็คิดถึงลูกด้วย ผมพยายามทำตัวดีตลอดระยะเวลาที่อยู่ในเรือนจำเพื่อหวังจะมีวันนี้ที่ได้มาเจอคุณกับลูก
สำหรับฉัน ผู้ชายที่ดีที่สุด ไม่ใช่ผู้ชายที่ไม่เคยทำผิดอะไรเลย แต่เป็นคนที่เคยทำผิด แต่พร้อมจะหยุดทุกอย่างเอาไว้ เพื่อครอบครัว
ผมรักคุณ
ฉันก็รักคุณค่ะ ฉันชื่อน้ำหวาน ฉันกับแฟร์เราคบหากันมาตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ และด้วยความที่ว่าเรายังเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะ เราสองคนจึงคบหากันในสายตาของผู้ใหญ่มาโดยตลอด ใช่แล้วค่ะ แฟร์กับฉันเราเป็นแฟนกัน ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่วัยรุ่น เป็นยังไงบ้างแฟร์ชอบบ้านพักตากอากาศที่แม่น้ำหวานพามาหรือเปล่า ก็ชอบนะแต่จะดีกว่านี้ถ้าน้ำหวานไปเล่นเกมไปทำการบ้านที่ห้องแฟร์บ้างอะชั่วขณะนั้นฉันดูออกว่าแฟร์ต้องการอะไร ไม่ได้หรอกนะมันไม่เหมาะสมน่ะพวกเราก็ยังเป็นนักเรียนเฮ้ยพูดถึงเรื่องเรียนเนี่ยแฟร์จะเรียนต่อภาคเสาร์อาทิตย์แล้วอยากออกไปทำงานด้วยมากกว่าเพราะฉันยังต้องการให้ความสัมพันธ์มันอยู่ในขอบเขตนี่ล่ะทำให้แฟร์เริ่มตั้งแง่กับฉัน ขออนุญาตนะครับคุณแม่ว่าจะพาน้ำหวานไปทานข้าวได้พ่อแฟร์แต่ว่าอย่าไปไกลนักล่ะแล้วก็อย่ากลับมืดด้วยครับแค่คาเฟ่ใกล้ๆนี่เองผมพาน้ำหวานมาส่งก่อนมืดแน่นอนอ่ะจ้ะไปดีมาดีตอนเนี้ยฉันเป็นวัยมหาวิทยาลัยอายุได้19ย่าง20ปีแล้วแม่เห็นว่าเราคบหากันมานานก็เลยปล่อยพวกเรามากขึ้นขอบคุณนะคะแม่ที่อนุญาต น้ำหวานแฟร์ว่านะน้ำหวานออกมาเองโดยไม่ต้องให้แฟร์ไปขออนุญาตแม่น้ำหวานบ้างได้ไหมทำไมล่ะแฟร์แบบนั้นมันไม่ดีเลยนะถ้าแม่รู้เข้าแม่จะโกรธเอาก็เผื่อเราไปเที่ยวแบบต้องค้างคืนหรือไม่น้ำหวานก็มาที่ห้องแฟร์บ้างแฟร์อีกนิดเดียวน้ำหวานก็เรียนจบแล้วนะน้ำหวานจะอะไรนักหนาคนเป็นแฟนกันน่ะเขาไม่มาหวงเนื้อหวงตัวขนาดนี้หรอกแฟร์กำลังเข้าใจผิดนะน้ำหวานไม่ได้หวงเพียงแต่ว่าน้ำหวานอยากให้มันอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมไปก่อน นะแฟร์ แฟร์เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมแฟร์กลายเป็นแบบนี้ไปได้นี่เขาโกรธจริงๆเหรอเนี่ย
ให้ตายสิ แฟนแกนี่มันยังไงอ่ะ อีกไม่กี่ปี เราก็จบมหาวิทยาลัยกันแล้ว
คงเป็นเพราะว่าแฟร์เขาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยละมั้งมิวเขาถึงได้เริ่มคิดอะไรนอกกรอบน่ะ
ฟังนะน้ำหวาน ถ้าแกไม่อยาก drop เรียน พอท้องซะก่อน แบบยายแชร์กับยายสีดา ก็อย่าริ
INN ซากุระสโตร์ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการค่ะ น้ำหวานคืนนี้แฟร์จะไปผับกับไอ้นบนะ อ๋อ ไม่ต้องทำหน้าวิตกหรอกน้ำหวานแฟร์ไม่ได้ชวนไปถ้าอย่างนั้นแฟร์ก็กลับดีๆนะพยายามอย่าขับรถตอนเมาล่ะโอเคจะพยายามก็แล้วกันยังไงก็ถ้าถึงบ้านแล้วทักแชทมาบอกน้ำหวานหน่อยนะน้ำหวานเป็นห่วงถ้าเป็นห่วงแฟร์จริงทำไมเราไม่มาอยู่ด้วยกันซะเลยทำตัวให้สมกับเป็นแฟนมากกว่านี้แฟร์น้ำหวานขอเวลาก่อนได้ไหมถ้าน้ำหวานเรียนจบก็ยังดีจากนั้นเราค่อยขยับขยายแล้วช่วยกันเก็บเงินหาเงินแต่งงานเฮ้ย ก็อย่างที่เล่าไปละวะไอ้นบข้าล่ะเซ็งจริงๆเลย
<laughs> ถ้าคบแล้วไม่ได้ดั่งใจเองก็หาใหม่สิวะ ในนี้ก็ได้แซ่บๆเยอะแยะ
<laughs> ก็จริงของเอง อย่างเช่น แม่สาวผมแดงคนนั้นที่มองข้าตาหวานหยาดเยิ้มอยู่ใช่หรือเปล่าวะ
เออ แบบนั้นล่ะ เองน่าจะชอบนะ ถึงพริกถึงขิงแน่นอน
แฟร์นะครับ
ค่ะ รูปหล่อ ฉัน มลดา
<laughs> ร้ายเว้ย ไอ้พวกนี้มันไวไฟ แป๊บเดียวเนี่ยก็ spark กันแล้วเหรอวะ
ฮัลโหล พอดีว่ามันดึกมากแล้วน่ะ ตอนนี้แฟร์ถึงบ้านหรือยัง
<laughs> ถึงตั้งนานแล้วจ้ะ ถึงจนหลับไปเลยล่ะ
เธอเป็นใครน่ะ แฟร์เขาพักอยู่แค่คนเดียว
<laughs> ฉันน่ะเหรอจ๊ะ ฉันก็เป็นมากกว่า แฟนแบบเธอ บอกแค่เนี้ย ก็คงเข้าใจแล้วนะจ๊ะ เพราะตอนที่เขาเมา เขาบ่นตลอดเลยว่าเขาเบื่อเธอ
ไม่นะมลดา เราอยู่กันมาตั้งกี่ปี ทำไมเธอทำแบบนี้
นี่ ฝันเฟื่องไปหรือเปล่า ฉันมาอยู่กับนายง่ายๆ ถ้าฉันไม่พอใจ ฉันก็เปลี่ยนใจไปอยู่กับคนอื่นได้เหมือนกัน
แต่ว่าเธอเป็นเมียฉัน ฉันไม่ยอมให้เธอมาสวมเขา แล้วก็ทิ้งฉันแบบนี้หรอก
โน่นเขามาละ สามีใหม่ของฉัน หัดเจียมตัวเองบ้างนะในแฟร์เรียบร้อยแล้วค่ะคุณกรณ์จะไปเดี๋ยวนี้
ฉันนี่มันโง่ ฉันทิ้งคนดีๆคนหนึ่งเพื่อจะมาเจ็บกับผู้หญิงแบบนี้ Lovely Sakura พรีเวดดิ้งสวัสดีค่ะ นั่นไง ใช่แน่ๆ ฉันจำเธอได้ น้ำหวาน น้ำหวาน น้ำหวานจำแฟร์ได้ไหม นี่แฟร์เอง เอ๊ะ แฟร์มาได้ยังไง น้ำหวาน แฟร์รู้ซึ้งแล้ว แฟร์สำนึกผิดแล้ว เรากลับมา
น้ำหวานจ้าพี่ลองถามแพ็กเกจของร้านนี้ดูแล้ว น่าสนใจดีปะไปเลือกชุดกัน
งั้นเหรอคะ โอเคค่ะพี่ภูมิ ที่ผ่านมาผมไม่ถนอมน้ำใจเธอ ผมพลาดไปแล้ว ผมมาสายเกินไป
นับว่ายังเป็นโชคดีของโรงแรมนี้นะเนี่ย ที่พวกเรามาคุมเพลิงไว้ได้ทันน่ะ
ก็นั่นนะสิ แต่งานดับเพลิงน่ะ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย เมื่อไหร่ข้าจะมีนารีอุปถัมภ์บ้างวะอยากตกถังข้าวสารว่ะ
<laughs> ใครจะไปโชคดีเหมือนไอ้คัมภีร์ล่ะ ได้ข่าวว่าแฟนมันเลี้ยงดูปูเสือตลอด
ชวนฝันลูกจะมีแฟนน่ะแม่ไม่ว่าหรอกแต่แม่ไม่ชอบผู้ชายคนนี้ ทำไมล่ะคะแม่คัมพีร์เขาเป็นยังไง นายคัมพีร์น่ะทำงานดับเพลิงเงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่แต่นั่นไม่สำคัญหรอกถ้าเขาขยัน แต่นี่อะไรแม่ดูออกนะว่าเขาจะมาเกาะลูกแต่คัมพีร์เขาเอาอกเอาใจดูแลหนูดีมากเลยนะคะแม่คิดมากไปหรือเปล่า แล้วที่หนูช่วยเหลือเขาก็เพราะว่าหนูรักเขาหนูเห็นว่าเขาลำบาก ชวนฝันลูกยังอ่อนหัดต่อโลกเกินไปคิดจะดูใครเราต้องดูยาวๆไม่ใช่แค่ดูว่าเขาดีกับเราแค่วันนี้นะลูกถ้าอย่างพ่อวาทิตคุ้นเคยกันมานานแม่จะไม่ว่าเลยพอเถอะค่ะแม่สรุปแล้วก็วนมาเรื่องคุมถุงชนหนูอยู่ดีถ้าพี่วาทิตเขาดีนักแม่ก็แต่งเองเถอะค่ะหนูไม่อยู่มันแล้วบ้านเนี้ย ชวนฝันเดี๋ยวลูกทำแบบนี้ไม่ได้นะ หนูตัดสินใจดีแล้วค่ะแม่ไม่ต้องมาห้ามหนูจะไปอยู่กับคัมพีร์ ด้วยเพราะความรักที่บางตาทำให้ฉันตามืดบอดไปหมดและในตอนนั้นฉันได้เผลอทำให้คุณแม่ร้องไห้ ชอบขัดขวางความรักเราดีนักยังไงคุณแม่ก็ยังมียายชวนชมอยู่ถึงเราไม่อยู่คุณแม่ก็อยู่ได้ คัมพีร์อยู่หรือเปล่า อ้าวชวนฝันแล้วอะไรเนี่ยหอบหิ้วกระเป๋ามาด้วยฉันทะเลาะกับคุณแม่มาก็เขาจะให้ฉันเลิกกับนายน่ะโหขนาดจะให้เลิกเลยเหรอใจร้ายชะมัดใช่ไหมล่ะคนรักกันมาห้ามกันได้ยังไงยังไงเราก็เป็นแฟนกันฉันก็เลยจะมาขออยู่กับนายน่ะเข้าใจแล้วล่ะชวนชมงั้นอยู่กับฉันที่นี่แหละแต่ว่าฉันไม่ได้มีเงินมากมายนะเธอมีติดตัวมาบ้างหรือเปล่าไม่ต้องห่วงฉันมีติดตัวมาก้อนหนึ่ง เมื่อย้ายมาอยู่กับคนรักก็เท่ากับว่าฉันมีครอบครัวมีสามีแล้ว ฉันจำเป็นต้องสลัดคราบคุณหนูแล้วใช้ชีวิตธรรมดาหางานทำเหมือนคนทั่วไป ชวนฝันเป็นปีแล้วนะที่เราอยู่ด้วยกันมาแต่ฉันเสียใจต่อไปเนี้ยเราคงไม่มีบ้านอยู่แล้วล่ะหมายความว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นหรอคัมพีร์ ก็ธนาคารน่ะเขาจะมายึดบ้านนะสิฉันไม่มีค่างวดส่งเขามาตั้งหลายเดือนแล้วจะให้เธอไปขอแม่ก็คงไม่ได้ช่างเหอะฉันมันอาภัพบางทีก็อยากหลับๆแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ไม่เอานะคัมพีร์อย่าพูดแบบนี้ไม่มีนายแล้วฉันจะอยู่กับใครอ่ะฉันจะช่วยนายหามาเองนายอย่าคิดมากเลยเธอน่ะเหรอจะหามาได้ทันน่ะเชื่อฉันสิคัมพีร์
โอ้ยหนู ฝันเฟื่องไปไหม งานที่ได้คืนละเป็นพันขนาดนั้นน่ะผับฉันไม่มีหรอกจ้า
ไม่มีเลยเหรอคะซอได้โปรดเถอะค่ะเดือนหน้าหนูต้องใช้เงินหลายหมื่นไม่อย่างนั้นบ้านของหนูกับแฟนโดนธนาคารยึดแน่ๆค่ะ
ฉันเห็นใจหรอกนะ จะว่าไม่มีเลยมันก็ไม่เชิงหรอก รูปร่างหน้าตาก็ไม่เลว มันมีงานอยู่งานหนึ่งเนี่ย ถ้าดูแลลูกค้าเขาดีๆนะ อย่าว่าแต่วันละพันเลย อยู่ที่ว่าหนูจะใจถึงกล้าทำหรือเปล่ามากกว่า
ไปกันจะหนูแหมหนูเนี่ยสเปคเสียเลยนะเนี่ย
ด้วยความที่ตอนนั้นฉันมืดแปดด้านไปหมดก็เลยทำอะไรบ้าๆแบบนั้นลงไป ได้เงินมาง่ายก็จริงแต่ผลลัพธ์ที่มันตามมา อะไรนะชวนฝันเธอไปขายตัวมาฉันขอโทษคัมพีร์พอดีว่าฉันคุยกับเขาแล้วเขาตกลงให้เงินตามที่ฉันต้องการเลยโอ้โหให้เงินมาขนาดเนี้ยแสดงว่าเขาถูกใจเธอมากเลยนะส่งบ้านได้สบายเลยแถมเหลืออีกต่างหากนายไม่โกรธก็ดีแล้วฉันจะไม่ทำแล้วล่ะแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวไม่ได้นะได้เงินง่ายเยอะขนาดนี้เธอจะทิ้งได้ยังไงเธอต้องไปทำอีกคัมพีร์นี่นายพูดอะไรของนายออกมาน่ะรู้ตัวหรือเปล่าฉันจะไม่ทำอีกแล้วแค่นี้ฉันก็เกลียดตัวเองขยะแขยงตัวเองจะแย่แล้วงั้นเหรอนี่แน่ คัมพีร์นายทำแบบนี้ทำไม ฟังนะชวนชมฉันสั่งให้เธอไปทำแล้วหาเงินมาให้ฉัน <laughs> ไม่นะคัมพีร์นายไม่รักฉันแล้วเหรอ <laughs> ฟังให้ดีนะที่รักถ้าเธอไม่ยอมทำฉันจะเลิกกับเธอ เวลานี้ฉันเริ่มนึกถึงคำเตือนของแม่ในตอนนั้นมันตรงทุกอย่าง ฉันรู้สึกผิดกับแม่เหลือเกินแต่ว่าทุกอย่างก็สายไปซะแล้ว แม่จ๋าหนูย้อนกลับไม่ได้อีกแล้วหนูขอโทษถ้าวันนั้นหนูเชื่อแม่สักนิดมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ อะไรวะวันนี้หามาได้แค่นี้เหรอ นายอย่าใจร้ายกับฉันนักเลยคัมพีร์วันนี้ฉันไม่ค่อยสบาย โถเว้ยน่าเบื่อเสียอารมณ์แทนที่จะมีเงินไปแทงสนุก ไม่อยู่มันแล้วบ้านเบิ้ลไปซิ่งรถเล่นดีกว่า คัมพีร์แต่มันดึกมากแล้วนะแถมวันนี้ไฟทางก็ไม่ค่อยติดไม่ใช่แม่อย่ามายุ่งนะ <laughs> ค่อยอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยเว้ย เฮ้ยข้างหน้า คัมภีร์ได้รับผลกรรมของเขาแล้ว หลังจากที่เขาเสียชีวิต ฉันอโหสิกรรมให้ และตัดสินใจบวชชีตลอดชีวิต เรื่องราวที่ฉันได้พบเจอมาทั้งหมด ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงของชีวิตลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ความรักทำให้คนตาบอด มันบังตาทำให้ฉันมองโลกสวยงามเกินไป และที่ฉันเสียใจอย่างที่สุด คือฉันทำให้คนที่รักฉันมากที่สุด ต้องเสียน้ำตา แม่จ๋าลูกจากแม่มาเพื่อมาพ่ายรักแท้ๆแม่ยกโทษให้ลูกด้วยนะจ๊ะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้ล่วงเกินและทำพลาดไป
ไม่อยากดูคนเดียวต้องกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆแล้วล่ะค่ะ ส่วน FC ใหม่ถ้าถูกใจเมือง Lovely Sakura ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วย เจอกันอีกทีคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย